ไออ่างเอาดีอ่างสุดยอด สามสุดยอดกว่า <laughs> กับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ที่ช่องสายดำนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้เจ้าอ่างจะย้ายค่ายแล้วนะครับผม มีเจ้าของใหม่มารับแล้ว นี่นะครับเจ้าอ่างครับผมเนี่ยเล็บก้อยเขาจะงอนี่ครับตัวเขาเลย นกต่อตัวหลักที่ผมเอาออกสลับกับตัวอื่นสองสามตัวครับผมเจ้าออดแล้วก็ ไอหัวโล้นเจ้าพุทโธแล้วก็เจ้าอ่าง นี่นะครับ
อันนี้กี่กงนะครับผมก็ลืม กี่กงนะ
สองโปรแกรม มันเป็นนกคูอ่างไหล มันคือคูอ่างอ่ะสูงสุดอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่ผมเอามาเนี่ยเขามีคลิปให้ผมดูเลยผมเอามาจากเพื่อนเขา มันไหลนี่ เจ็ดแปดเลยนะเก้าเลยนะที่ผมนับอ่ะ แต่มันจะไม่คือทุกครั้งมันจะไม่เท่าเดิมนะ
ครับแต่แต่แต่มีอ่างทุกยก
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ เวลาผมออกตัวก็นี่แหละตัวหลัก
แต่สายไฟนี่ไม่ได้นะ
สายไฟได้
ได้เนาะ
สายไฟได้ต้นไม้ได้ก็ผมที่ผมไม่ต่อผมก็เอาพวกนี้แหละ
จะเอาไปเป็นคู่กับไออยู่หน่อยเพราะมันมีนกต่อเหลืออยู่ตัวเดียวไง
เวลาไปเล่นไปเล่นที่ไหนครับ
ผมส่วนมากก็แถวลาดหลุมแก้วผมก็ไปบ่อยอยู่นะ แถวลาดหลุมแก้วแถวไอ้ บางเลนบางเนาะไอ้ไอ้ไซน้อยพวกนี้ก็ไป
อ๋อ
แต่ส่วนมากแล้วถ้า ขี้เกียจก็แถวแถวบ้านนี่แหละจนมันรู้เสียงหมดแล้วนกแถวบ้าน
โอ้ยเหมือนกันครับผม
เออ แล้วก็มาจากสายนู่นด้วยพระรามสองพระรามสองมาต่อแถวสายสองก็เยอะ คนเล่นนกเยอะตอนพักนี้
ไปเข้าไป
นกตัวนี้มาจากอุบลใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
นก นกมาจาก อุบล
อยู่กับเขากี่ปีแล้วอายุ
โอ้เยอะ นกเก๋าแล้ว
เขาแล้ว
มันอยู่กับผมมาประมาณ น่าจะเป็นปีได้แหละ
อืม
มันมาพร้อมกับไอ้ไอ้ออดนี่แหละ
อืม โอ้นกเยอะเลยเนาะ
นี่ครับอาจารย์จากสายสองครับผมมารับนกครับผมต้องเสียมารยาทนิดนึงครับผมช่วงโควิดครับผม
ผิด
ให้เข้าบริเวณบ้านไม่ได้ครับผมต้องเสียมารยาทจริงๆนี่ครับย้ายค่ายไปแล้วครับ เจ้าอ่างครับผม ยังไงขอบคุณอาจารย์ทางสายสองมากนะครับผมก็ เจ้าริวครับผมเจ้าริวกับเทพพนมไอเทพบุตร ส่งไปที่ระยองนะครับผมอันนี้ก็ โอนมาให้แล้ว แต่เขาจะมารับเองนะครับผมให้ผมเก็บไว้ให้ก่อน